ท่ามกลางกระแสข่าวลือปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลเลิกรากับโต้งทูพีพิทวัฒน์พฤกษกิจนั้นขณะที่แฟนคลับยังช็อกไม่เลิกกับข่าวลือนั้นเพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเนื่องจากที่ผ่านมาทั้งคู่สวีทหวานกันมากภายหลังมีข่าวลือหนาหูทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดปากถึงเรื่องนี้บอยทิติพรได้พูดผ่านรายการเรื่องนี้ต้องถึงบอยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการใช้คำย่อแต่ตนขอพูดชัดๆว่าไม่ต้องย่อวันนี้โฟกัสที่โต้งปรางที่รักกันมาสิบปีจบความรักกันไปแล้วโดยยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริงไม่ชัวร์ไม่พูดขออนุญาตตรงไปตรงมาพูดจากแหล่งข่าวของทั้งสองฝ่ายทั้งคู่จบความรักที่ผูกพันกันตลอดสิบปีเรียบร้อยน่าจะจบตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากโต้งเซอร์ไพรส์ขอปรางแต่งงานที่นิวยอร์กจากนั้นหกเดือนความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนทั้งคู่จบกันด้วยดีแม้ฝ่ายชายจะยังมีความรู้สึกอยากยื้อความรักกับฝ่ายหญิงอยู่บ้างแต่หลายๆสาเหตุหลายๆเหตุผลทำให้ทั้งคู่ยอมจบความสัมพันธ์ล่าสุดฝ่ายชายโพสต์โซเชียลเป็นภาษาอังกฤษนี่คือการเดินทางมาถึงบทอวสานในหน้าสุดท้ายของความรักทั้งคู่แล้วเป็นการบอกลาที่เจ็บปวดแต่งดงามส่วนฝ่ายหญิงตลอด สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาความเจ็บปวดของปรางแสดงออกจากการใช้ชีวิตและหลายๆอย่างเธอก็อดทนอดกลั้นมันไม่ง่ายที่จะเดินไปบอกผู้ชายที่ตัวเองรักว่าชีวิตมาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงแหล่งข่าวพูดว่าฝ่ายหญิงหมดความอดทนกับบางเรื่องประโยคบางประโยคของฝ่ายชายอาจทำร้ายหัวใจของฝ่ายหญิงแต่เชื่อว่าตลอดสองเดือนที่ผ่านมานี่เป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดของโต้งและปรางยืนยันและเช็คหลายรอบแล้วว่าทั้งคู่ไม่มีมือที่สามความสัมพันธ์ที่จบลงเพราะต่างฝ่ายต่างถึงจุดที่คิดว่าไปต่อไม่ได้นับว่าเป็นคู่ที่น่าเสียดายอีกหนึ่งคู่เลยทีเดียว